รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไป
ฮะ
คนดีผีคุ้ม
ตอนนี้ประจวบคีรีขันธ์มาแล้วสองต่อศูนย์คะแนน
ไป
เทรนเนอร์สั่งอย่างไรได้อย่างนั้นเลยฮะสามต่อศูนย์คะแน
อ่าไม่เป็นไรพี่สุไม่เป็นไร
น
คือว่าสักห้าศูนย์แล้วก็จะปล่อยสักดอกสองดอก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาเป็นหนึ่งต่อสามคะแนน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่ต่อหนึ่งคะแนน มาเลยฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช้ไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้อะไรครับ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
โอ้ย
เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เชิญครับ
ไปไปไปนะฮะวีรนันท์คุณต้องลงแล้วคุณต้องลงแล้วฮะ
ผมชี้ได้ไหมเอาใคร
ไม่ได้ไม่ได้ฮะอยู่ที่เทรนเนอร์ฮะคุณน่าจะหยิบออกแต่นำเข้าไม่ได้ฮะ
รอรอ ผมดูฮะท่านเผชิญอาจจะแพ้ความสวยของผู้หญิงไม่ต้องเจออะไรที่ประเภทแบบว่า
ครับผม ประพลพอ
ผ้าผ่า
ประพลพอ ส่งตัวลูกสาวมาแล้ว
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอ
อ่า
อ
ประบลพบนี่ตัวใหม่นะ
ครับผม
ตัวใหม่
ยังไม่รู้ฝีไม้ลายมือนะฮะ
แต่จะแพ้ชายชาตรีอย่างท่านท่านประเชิญ
อ่า
ต้องมาดูลีลาประพลพบนะฮะ
มาเลยฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
สู้สู้อืม
เตรียม รอสัญญาณ
คุณฮะคุณฮะ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆบรรยากาศในสตูดิโอถึงดูวังเวงชอบกลครับแม่
ช่วยเปิดไฟสักนิดได้ไหมฮะ
เล่นเอาพิธีกรของเราถึงกับกอดกันกลมเลยทีเดียว
เปิดไฟแล้วทำไมมันเมื่อกี้มันวังเวงเหลือเกินนะฮะ
รายการเป่ายิงชุบไม่ ครับ อะไรเนี่ย
ผมไม่ได้คิดเองนะเหมือนเสียวสันหลังวาบเลย โอเคโอเค
เป็นเพราะเจ้าที่เฮียนนะฮะ
โอ้ ตกใจตกใจตกใจเดี๋ยวนะสาว
สาวเพลียอะไรการคุณ
อ่ามามาเชิญนะเชิญนะเชิญนะ
ประจำที่ฮะ
ไม่น่าขัดเลย
เตรียม รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เขาพยายามไม่มองตาท่านท่านต้องมองตาเขาเพราะผู้หญิงประเภทนี้เขาจะหลบสายตาผู้ชาย
เออ
ดูดิกระเทยนะไม่ใช่ปอบหลบสายตา
เออเอาละตอนนี้เสมอกันนะฮะอ่ะแต่ยังไงกันต่อกรรมการ
ไปต่อครับ
ครับ
เตรียม
นี่
รอสัญญาณ ไป
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
เสมออีกแล้ว
เอาละ เสมอเป็นครั้งที่สองนะฮะ
อยู่ที่ไหวพริบอยู่ที่ไหวพริบไม่เป็นไร
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
เสมอกันถึงสองครั้งด้วยอาวุธเดิมครับคู่นี้แหมไม่รู้ว่าจะยันกันอีกนานแค่ไหน
จะจบอย่างไรจะจบอย่างไรนะฮะตอนนี้เสมอกันสองอาวุธแล้วนะ
ใช่ครับ
กรรมการ
ต้องอาศัยจิตวิทยาแล้วนะ
ประพลพบทีนี้ทีเด็ดเลยนะ
เตรียม
มันเผชิญปิดเกมเลยนะเอามา แรกก่อน
รอสัญญาณ ไป
นั่นครับโอ้โหตามสั่งจริงๆเพียงแค่เทรนเนอร์ไข่มุกออกปากฮะก็สามารถจัดการคุณเผชิญจากทีมชัยภูมิไปได้ทำคะแนนให้กับประจวบคีรีขันธ์ทิ้งห่างออกไปอีก
วิทยาแล้วนะ
ประพลพบทีนี้ทีเด็ดเลยนะ
โอเคค่ะคุณแม่
ประพลพบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้เราไปหนำหลวงกัน
อ้าว โอ้โห
อ๋อพี่ก็หนุนเหรอ
อ่าแจ้งเกิดมาอีกคนนะฮะเรียกว่าดาวรุ่งจากทีมประจวบคีรีขันธ์นะฮะและตอนนี้เอาแล้วประจวบคีรีขันธ์ผ่านครึ่งทางไปแล้วครับห้าต่อหนึ่งคะแนน
เอาเชิญนะฮะ
ผมจะต้องบอกสถิตินะฮะให้ทั้งสองทีมได้ทราบ
ครับ
ในรอบสามสิบสองทีมนะฮะ
ครับ
มีชนะกันแต้มขาดสูงสุดคือหกแต้ม
ใช่ครับผม
หกแต้มนะฮะเรียกว่าขาดลอยเลย
ครับ
ไม่แน่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะคุณอาจจะทำสิบหนึ่งได้ที่คุณเป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ได้เงินป่ะ
ซึ่ง มาอุ้ยก็ผ่านเข้ารอบดิฮะ
ก็รอบฮะ
เอ อ
ไม่ได้เงิน
แต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าชัยภูมิไม่ยอมให้เหตุการณ์นั้นเกิดแน่
แน่นอน
แต่ทีมชนะคุณได้เลือกผู้แข่งขันก่อนครับ
อืม
ขอเป็นผู้อุดมค่ะแต้มที่หก
อ่ามามา
เออ
โอ้โห
ผมเชื่อว่า
สมชื่อไหม
ทำไมอุดม
อุดมสมบูรณ์
แม่เทรนเนอร์ไข่มุกนี่ไปอำลูกทีมตัวเองซะงั้นอุดมสมบูรณ์ซะที่ไหนเล่าแบบนี้เขาเรียกว่าหุ่นท้วมแบบอาเซียต่างหากล่ะ
โอ้โห
พี่ตองฮะจากผู้แข่งขันตอนนี้เราออกมาครบแล้วพอจะเห็นอะไรในตัวผู้แข่งขันฝั่งเราบ้างฮะ
ผมเชื่อเลยนะครับอย่างน้อยๆผู้ชายก็ต้องแพ้ผู้หญิง
อ่า
อืม
ผมจะเอาความเป็นผู้หญิงของพี่สุภาพรสู้กับพี่อุดม
โอ
อ่
อ่า
้มาเลยครับ
าพี่สุภาพรมาเลยครับ
อ่า
อ่า
เออนี่ สู้ อ่า
ครับผม
โอ้โห
ใช้ความสวยความสาวของเรา
อย่าผมว่าอย่าแข่งปล่อยฉุบแข่งวัดความดันกันเลย
ก็ไม่มีก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแข่งต่อเดี๋ยวผมขอเปิดตู้เย็นหาอะไรกินก่อน
ห้องไม่ได้เย็น
เออ
แม่รับมุกซะด้วยครับเขาเปิดมาเราก็เปิดไปเนาะ รับมุกกันดีจริงๆพ่อคุณ
เอาละฮะ
คนนั่นไม่ใช่แมว
โอ้โหตอนนี้ประจวบคีรีขันธ์จะหนีเป็นหกต่อหนึ่งหรือไม่
ครับผม
เออ
หรือชัยภูมิจะค่อยๆขยับตามขึ้นมาครับกรรมการ
ดีประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช้ไหมครับ
วัดดวงค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่นะครับ เตรียม
เอาละ
รอสัญญาณ ไป
เฮ้ย ใจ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 ฮะ
พร้อมนะครับฟาวนะครับ
ปานะฮะปานะฮะปานะฮะ
ตกใจ
ตกใจตกใจฮะ
ตกใจกรรมการ
ตกใจกรรมการนะ
ตกใจแล้ว
มือนะมือออกพร้อมกันนะฮะ
ออกมือนี่ไม่พร้อมกันครับกรรมการเลยต้องขอหยุดการแข่งขันแต่ผู้เข้าแข่งขันนี่กำลังเพลินครับเลยตกใจซะอย่างนั้น
ตกใจตกใจฮะ
ตกใจกรรมการ
ตกใจกรรมการทิ้งมาตรงๆพี่ทิ้งมาตรงๆทิ้งมาตรงๆนะฮะ
หนึ่งสองและสามนะฮะ ออกชัดๆนะฮะ
เมื่อกี้ตอนออกผมได้ยินนะฮะ
ยังไงฮะ
ว่า
ข้อลั่นกรอกกรอกกรอกเลยนะฮะเออ
สู้สู้สู้
เอามาเอาใหม่นะเอาใหม่นะฮะ
อีซ้ายอีซ้าย
มีสมาธินะครับเตรียม
สังเกตจังหวะฝั่งตรงข้าม
ดูเหมือนความกดดันนี้ต้องตกมาอยู่ที่คุณสุภาพรจากจังหวัดชัยภูมิที่จะต้องรับหน้าที่ทำคะแนนไล่ตามให้ได้ในยกนี้ในขณะที่ทีมประจวบคีรีขันธ์ยังสบายสบายอยู่เลยเพราะว่านำไปถึงสี่คะแนนแล้วว่าแต่เธอจะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่ต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
โอ้โห
เรามาทำลายสถิติใช่ไหม
อ่า ก็แบบสงครามไม่จบนะฮะ
ครับ มา
ก็แปลว่ายังต้องไม่จบนะฮะ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
อย่าหัวเราะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วประจวบคีรีขันธ์ผ่านครึ่งทางไปแล้วครับห้าต่อหนึ่งคะแนน
ขอเป็นผู้อุดมค่ะแต้มที่หก
มามา
ครับ
พี่สุภาพรมาเลยครับ
ตอนนี้ประจวบคีรีขันธ์จะหนีเป็นหกต่อหนึ่งหรือไม่
ครับผม
หรือชัยภูมิจะค่อยๆขยับตามขึ้นมาครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช้ไหมครับ
วัดดวง
ไม่ใช่ครับ
ไม่นะครับ เตรียม
เอาละ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พอดีอยู่ไกลค่ะรีบกลับ
อยู่ไกล
รีบกลับ
ไอ้ผู้บอกอยู่ไกลรีบกลับ
ตอนนี้ทีมประจวบคีรีขันธ์ครับมาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆนำไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยฮะแต่คุณสุภาพรจากจังหวัดชัยภูมินี่สิ <laughs> ขอแก้ตัวแบบฟังไม่ขึ้นเลยนะจ๊ะจะบอกให้อืม
พอดีอยู่ไกลค่ะรีบกลับ
อยู่ไกล
แม่คุณสุภาพรนี่พอแพ้ปุ๊บครับรีบออกตัวร้อยเมตรเลยอยู่ไกลเลยรีบกลับมาซะอย่างนั้น
เอาแล้วตอนนี้ ไปกันใหญ่แล้วฮะไปกันใหญ่แล้ว
ครับผม
การนำทีมของคุณไข่มุกนี่ ประจวบคีรีขันธ์ฮอตมากฮะนำเป็นหกต่อหนึ่งคะแนน
ยอดเยี่ยมปี๊ดป๊าดมากเลยนะฝั่งประจวบ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ชัยภูมินะฮะเขาต้องการแผนที่ดีฮะในขณะที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยต้องตอกตะปูปิดฝาโลงเลยนะปิดฝาโลงเลยนะ
รู้แล้ว
ไปแยกย้ายกันไป
เชิญนะ
อุทิศส่วนกุศล ไปเลย
ไปกวดน้ำ เดี๋ยวเริ่มเกมนี้จะให้พี่กรกฎก่อนจะได้เล่นเล่นครบกันหมดถ้าชนะก็เล่นต่อแต่ถ้าแพ้เดี๋ยวต๋องจะลงเองถือว่าได้มามาร่วมสนุกนะทุกคนไม่ซีเรียสนะท่านเนาะโอเคเอาตามนี้ครับผม
ตีวนไม่ไม่ให้ให้คุณแม่ไล่ตามนี้นี่แหละแล้วก็คือถ้าสมมติว่าก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจจะใช้ตัวช่วย
ถ้ามี
ให้คุณแม่เป็นคน
เพราะเรานำอยู่เยอะ
นึกว่าคุณแม่ชอบย้อนสอน
แผนการของทั้งสองทีมคือการวางตัวผู้เล่นทีมชัยภูมิวางตัวคุณกรกฎแต่ถ้าพลาดอีกครั้งนะครับเทรนเนอร์ต๋องนี่จะลงเองส่วนทีมประจวบคีรีขันธ์ยกการวางตัวผู้เล่นให้เป็นสิทธิ์ขาดของเทรนเนอร์ไข่มุกแต่เพียงผู้เดียวเดียวเดียวเอ้ย
เทรนเนอร์ชัยภูมิฮะ
ครับ
ถ้าเป็นมวยตัวนี้ฝั่งคุณกำลังถูกต้อนเข้ามุมแล้ว
ครับผมผมไปลองมาหลังหลังพิงฝาแล้ว
และที่สำคัญนะฮะในรอบสามสิบสองทีมยังไม่มีทีมไหนโดนนำห่างหกต่อหนึ่งขนาดนี้
ครับผม
เรามาทำลายสถิติใช่ไหม
อ่า ก็ได้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะทั้งสองมุมเลย
ครับผม
นำห่างนะกระโดนแบบว่าใส่ยับเลยแต่ไม่แน่อาจจะไล่มาเป็นหกเท่าแล้วชนะไปในที่สุดก็ได้
ได้นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะสงครามไม่จบนะฮะก็แปลว่ายังต้องไม่จบนะฮะ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
เกิดมาเหมือนจะคม
ไม่คม
เอ้ย ตกใจ
ไม่ชินเหรอ
เอาละคุณเป็นทีมชนะ เลือกผู้แข่งขันก่อนเลยฮะ
พี่ธีรบูล
เอาโหมาเลยมาเลยฮะ
ส่งตัวซ้ำๆตลอดนะฮะ
แหมคนนี้เขาแพ้ทางเลยผมต้องเปลี่ยนกับทันหันแล้วนะท่านกรกฎขอเปลี่ยนพี่สมบัติมา
มาพี่สมบัติ
อันนี้เขาแพ้ทางกันอยู่ ไม่ได้เล่ต้องเอาด้วยกลไม่ได้มนต้องเอาด้วยคาถา
ครับผม
ก็พ่อพญาแลสั่งจัดการนี่ซะใช้ไสยศาสตร์
โอ้โห
อยากหัวเราะ
โอ้ยนึกว่ามี
มาดูเลยฮะประจวบจะกลายเป็นเจ็ดต่อหนึ่งหรือว่าชัยภูมิจะตามขึ้นมาเป็นสองต่อหกกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังค่ะ
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
เตรียม
ละ
เอาละครับ
สมบัติตีตื้นขึ้นมาได้นะครับ
ซ้ายเจอซ้าย
รอสัญญาณ
มา
มาอีกแล้ว
เดี๋ยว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 
ช่วยจะมีจริง
ช่วยเคลียร์ไฟก่อน ใครใครช่วยให้อาหารสุนัขนอกสตูหน่อยสิฮะ
เดี๋ยว จะกลัวทำไมพวกเดียวกับมัน
เออ โอ้โหตายตายเสียขวัญเสียขวัญ
นี่คนอื่นมามีตาอย่างนี้ไหมเนี่ย
คนนะคะเขายังไม่ตายนะคะ
อ่ามาพร้อมเลยกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม รอสัญญาณ
ยกนี้ผีมาครับเอ้ยไม่ใช่ยกนี้เทรนเนอร์ไข่มุกกะทุบชัยภูมิให้น่วมครับโดยการส่งคุณธีรบูลลงมามาดูซิว่าคุณธีรบูลจะสามารถทำได้ตามเป้าหมายของเทรนเนอร์ไข่มุกหรือไม่โอ้โหเสียว
ไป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 
ตามที่เทรนเนอร์ต๋องบอกว่าจริงๆครับคุณธีรบูลจากทีมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่จัดได้ว่าเป็นมือวางอันดับต้นๆของทีมแม้จะเก่งแค่ไหนแต่ก็ยังแพ้ทางคุณสมบัติจากชัยภูมินั่นเอง เรียบร้อยโรงเรียนสมบัติไปเลยนะจ๊ะเนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไร
เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ
โอ้แพ้ทางกันเรียบเลย
โอ้โหนี่ประชุมกลับมาปั๊บชัยภูมินี่มีหมัดเด็ดแล้วนะ
ครับผม
ตามมาติดๆครับสองต่อหกคะแน
เย้
น
ตีเต้นขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะฝั่งชัยภูมิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาละ
เออเออ
อ่าพี่จะยืนอยู่ทำอะไรล่ะครับพี่ครับ
นั่งก่อนพี่สมบัตินั่งก่อน
ยืน
ดื่มด่ำในความสำเร็จ
อ๋อยืนชื่นชมความสำเร็จอยู่นะ
อยากจะสู้ต่อไง
อ่าตัดสลับมาตอนนี้คุณเป็นทีมชนะครับได้เลือกผู้แข่งขันก่อน
ครับ ผมเอาพี่สมบัติต่อเลยครับ
ต้องซ้ำอีกทีฮะมา
อ่ามามามา
มวยมันต้องขยี้
เอ
เอ
อ
อ
ผมจะกะว่าผมจะขึ้นแล้วนะเนี่ย
เอายังไงล่ะฮะ
นี
นะ
่
ก็ให้ผมเดินขึ้นเดินลงเนี่ย
นี่
อ่ามันแหมมันจะมีพิธีการ
เออ
พี่สมบัติเห
กันนิดนึง
อ๋อครับ
รอ
ใช่ส่งมาเลยปปนมปนมอะไรเนี่ย
ผม
ประกนพอ
อ่า
ตกลงจะให้ผมชวนไปอยู่ชัยภูมิไหมครับเนี่ยครับ
อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะพร้อมนะ
ขึ้นสุดลงสุด
ชัยภูมิจะมาเป็นสามต่อหกหรือประพลภพจะหนีไปเป็นเจ็ดต่อสอง
ครับ
ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
เตรียม
เอาละ
รอสัญญาณ ไป
หนึ่งสองสาม
โอ้
เสมอ
ย
เสมอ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 
เอาแล้วเอาแล้วเสมอนะเอาละ
ทั้งคู่นี่ใจตรงกันครับออกอาวุธเดียวกันเป๊ะเลยอย่างเชิงกันก่อนละมั้งคะแนนต่อไปนี้จะเป็นของใครละจ๊ะโอ้ยตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ยช่วงหน้าพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ไสยศาสตร์คุณต้องคุณต้องเล่นด้วยไสยศาสตร์
เออผมบอกเลยว่าไปชัยภูมินี่คึกคักทั้งจังหวัด
ครับ เพราะว่าดีใจอะฮะ
ปอเต็กตึงวิ่งกันว่อนเลยฮะ
เห็นหน้าเขาอย่างนี้ไปดูผัวเขา
เออรอ
รอ ก็หน้าเหมือนเขานี่แหละ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ประจวบคีรีขันธ์ฮอตมากฮะนำเป็นหกต่อหนึ่งคะแน
โอ้
น
ยอดเยี่ยมปี๊ดป๊าดมากเลยเนี่ยฝั่งประจวบ
ช่วยเคลียร์ไฟก่อน ใครใครช่วยให้อาหารสุนัขนอกสตูหน่อยสิฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองต่อหกคะแน
เย้
น
ตีเต้นขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะฝั่งชัยภูมิ
เอาแล้วเอา
ผมเอาพี่สมบัติ
ต้องซ้ำอีกทีฮะม
ต่อเลยครับ
อ่ามามามา
า
มวยมันต้องขยี้
ประกนพอ
อ่า เหมือนกันนะฮะค้อนเจอค้อนอาวุธเดิมเลยนะ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าใครจะอยู่หรือใครจะเปลี่ยนนี่แหละฮะกรรมการ
ประจำที่ครับไปกันต่อ
เตรียม รอสัญญาณ
เป็นอีกครั้งครับที่เทรนเนอร์ต๋องให้คุณสมบัติได้เล่นต่อเนื่องหลังจากทำแต้มได้ซึ่งครั้งที่แล้วทำแต้มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะเอาสิมาดูกันสิว่าครั้งนี้จะทำได้อีกหรือเปล่า
ไป หนึ่งสองสาม สาม
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้
มาแล้วฮะเครื่องติดแล้วครับ
คุณสมบัติทำได้ถึงสองแต้มติดต่อกันแบบนี้แหมเรียกว่าไม่ทำให้เทรนเนอร์ต๋องผิดหวังครับมีหนำซ้ำครับยังสร้างความหวังให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกปัดเถอะโอ้โหสุดยอดอะ
เอาละตอนนี้ชัยภูมินี่เครื่องติดแล้วนะฮะ
ครับผมครับผม
ตามมาติดๆตอนนี้ตามมาครึ่งละสามต่อหกคะแนน
ผมบอกแล้ว
เอาแล้ว
ไสยศาสตร์คุณต้องคุณต้องเล่นด้วยไสยศาสตร์
เออ เดี๋ยวนะขำอะไรเนี่ย
อย่างเชิง
ข่มขวัญไงข่มขวัญเนี่ย
อ๋อคมขวัญกันนะเอาละ
อย่างเชิงกัน
คุณตองฮะคุณจะเลือกผู้เล่นก่อน
ครับผม
ชัยภูมิกำลังมาครับ
ผมบอกแล้วอ่ากำลังมาก็พี่สมบัติต่อเลย
ซ้ำอีก
เอาแล้ว
ขยี้ขยี้ขยี้
แต่ต้องเอาเก้าอี้มานั่งรออย่างนี้เลยนะพี่สมบัตินะ
อ่าคุณไข่มุกฮะตอนนี้อย่าปล่อยให้คู่ต่อสู้ก็ได้ใจฮะหนีไปให้ไกลกว่านี้
ครับ
ดูเล่นเอง
เอาแล้วมา
เฮ้ย
เทรนเนอร์ลงเองเลยนะฮะ
ฝั่งนั้นเทรนเนอร์เล่นเองเลยรู้สึกไงฮะพี่สมบัติฮะ
ก็ยินดีครับก็ชวนลูกไปแล้วไปอยู่ชัยภูมิแล้วใช่
ฮะ
อ่า
ไหมครับก็อยากชวนแม่ไปอยู่ชัยภูมิด้วยครับ
หนูมีผัวแล้วหนูไม่ไป
นี่
ไปชัยภูมินะครับเมืองน่าอยู่
โอ้นี่ไป ไปชัย
น่าดูน่าเที่ยวครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าไปชัยภูมินี่คึกคักทั้งจังหวัด
เพราะว่าดีใจฮะ
ปอเต็กตึงวิ่งกันว่อนเลยฮะ
เห็นหน้าเขาอย่างนี้ไปดูผัวเขา
เออรอ
รอ ก็หน้าเหมือนเขานี่แหละ
เออโอ้โหเพื่อนบ้านนี่หวาดผวาทั้งคืนเอาละตอนนี้เรามาดูนะฮะเทรนเนอร์ ลงเองเลย
ครับผม
จะทำให้ประจวบคีรีขันธ์นี่ทิ้งห่างไปเป็นเจ็ดต่อสามหรือเปล่า
ครับ
กรรมการครับ
ประจำที่ฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ละ
พี่สมบัติ
เพื่อศักดิ์ศรีนะฮะพี่สมบัติ
เตรียม
พี่สมบัติอย่าไปนองอย่าไปมองหน้ามันนะเดี๋ยวหลอน
เป็นงานหนักของคุณสมบัติซะแล้วครับเจอใครไม่เจอดันมาเจอพูดพิศวาส
รอสัญญาณ
ล้อเล่นครับเทรนเนอร์ไข่มุกซะงั้นโอ้โหทำใจดีๆนะครับ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นน่ากลัวด้วยโอ้ย
ไป
เฮ้ย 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 หนึ่ง โอ้โห
โอ้โหสุดท้ายก็ไม่รอดครับ คุณสมบัติเจอวิญญาณว้ายอีกแล้วขอโทษเจอเทรนเนอร์ไข่มุกเล่นงานเข้าให้แล้วครับโอ้ย
เขาออกโรงเองเขาออกโรงเอง
ไม่น่าเชื่อ
มันต้องแก้เคล็ดไปก่อน
อ่า
เทรนเนอร์ฮะลูกน้องลูกทีมเราถูกย่ำยีเงี้ยคิดจะแก้มือเองบ้างไหมฮะ
อ่ะทำตามคำแนะนำของสไปซ์
แต่ตอนนี้ต้องบอกกันเลยนะฮะว่าประจวบคีรีขันธ์นำไปอีกแล้วนะฮะเจ็ดต่อสามคะแนน ทีมชนะคุณได้เลือกผู้เล่นก่อน
พี่อุดม
มาพี่อุดมมาเลยนะฮะมา
ฝั่งชัยภูมิฮะ
ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ
ผมเล่นเองมา ขอเล่นเองนะ ครับผมครับผม
เทรนเนอร์ต๋องตัดสินใจที่จะเล่นเองครับงานนี้เพื่อที่จะกู้คะแนนกลับมาและขอกู้ศักดิ์ศรีให้กับทีมชัยภูมิด้วยเอาสิแต่ว่าจะสามารถกู้หน้าหรือจะมาขายหน้าเพิ่มนะเนี่ยก็ไม่ทราบได้นะครับต้องติดตามชมกันต่อได้ในตอนต่อไปกับเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
เอาละเทรนเนอร์ออกโรงเองชัยภูมิจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งที่เวทีนี้หรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อเลยเกมแค่นี้ทำให้ตื่นเต้นได้
แลบแลบ
ดูอะไรนะ
ห้ามออกอะไรเหรอ
ห้ามออกอะไรเงี้ย
อ๋อตัดอาวุธคู่ต่อสู้
ครับ
ครับผม
ตัดอะไรครับ